Encuentro en la provincia de Buenos Aires, en el territorio argentino.
สวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมเป้ยนาเวงนะ
¡Arde el estadio!
วันนี้จะพาทุกท่านมาดูฟุตซอลครับระหว่างบาร์เซโลนาพบกับปารีส แซ็ง แฌร์แม็งนะฮะ เริ่มเกมกันเลยครับผมเป็นทางฝั่งของปาเอ้ยไม่ใช่ครับของบาร์ซ่าเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกฮะ ครับบาร์ซ่ามาในชุดสีแดงเลือดหมูครับสลับน้ำเงินนะส่วนทางด้านของปารีสครับวันนี้มาชุดเสื้อสีขาวนะฟุตซอลห้าต่อห้าครับผม ในสนามหญ้าเทียมนะเอาครับเอ็มบัปเป้หลุดเดี่ยวมาด้านข้างเข้าขวาแปง่ายแต่ว่าเนโต้ยังเซฟไปได้นะ <coughs> ขอไปครับผม เอาลูกเตะมุมครับของปารีสนะฮะ neymar โยกมาได้ซัดตรงนี้โอ้โหแต่ว่าข้ามคานนะ เพื่อนๆครับอยากให้ผมทำคู่ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะช่วงนี้ครับฟุตบอลปิดฤดูกาลนะไงก็ดูฟุตบอลฟุตซอลกันไปก่อนนะ ส่วนสนามใหญ่สิบเอ็ดคนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ เดมเบเล่ครับย้อนขึ้นมาที่เนโต เดมเบเล่ครับเล่นกับคูตินโญ่ เดมเบเล่ เอาครับ messi คืนที่เดมเบเล่ฮะ เดมเบเล่ไหลมายิงคูตินโญ่โอ้โหนี่เข้าหน้าต่างนะแม่ ดิมาเรียครับ ด้านขวาบนครับที่ด้านของแดกเลอร์ฮะ ดิมาเรีย หลังสุดเอ็มบัปเป้นะฮะแต่เลือกมาที่นาบาสครับเอาครับเอ็มบัปเป้ได้บอลฮะ คือที่นาบาส ปารีสครับค่อยๆเคาะบอลขึ้นมานะตอนนี้ดิมาเรียครับ เอาครับ neymar จูเนียร์ neymar โชว์สเต็ปหนึ่งทีสองทีควายลูกนี้อีกนี่ซ้ายโอ้ไม่มีตัวซ้ำนะแม่สเต็ป neymar นี่เด็ดเหลือเกินนะ กิสมันครับหมุนลูกนี้ครับ ที่คูตินโญ่ นี่ครับกินส์มันตอกส้นมาที่คูตินโญ่ฮะ เอาคูตินโญ่จ่ายบอลเสียเองฮะ เป็นเกมลุกของปารีสนะฮะโอ้โห neymar ครับแม่ควายลูกนี้ เพื่อนๆก็สามารถเอาสเต็ปท่าทางไปใช้ในของจริงได้ไงก็ลองดูนะฮะ นาบาสครับให้มาที่ neymar ครับ neymar คือที่นาบาส ตอนนี้ครับยังศูนย์ศูนย์อยู่นะฮะยังไม่มีสกอร์ครับแดกเลอร์ฮะ ล่างสุดมีครับเริ่มมาที่ neymar จูเนียร์ฮะปัดเข้าในยิงด้วยซ้ายติดในโตซ้ำลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะปารีสขึ้นนำนะฮะ จากการโหม่งของ neymar ฮะนี่ครับ โอ้โหเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ เอาเป็นบอลเริ่มเกมมาของทางบาร์ซ่าฮะ ตอนนี้ messi เงียบๆอยู่นะฮะ เอา messi ครับให้มาที่คูตินโญ่ คูตินโญ่ คืนมาครับที่ด้านของเนโต ครึ่งแรกครับอีกห้าสิบวินาทีนะฮะ messi ครับมาด้านล่างที่เดมเบเล่ ต่อสดมาอองตวนกิสมันกระดกลูกนี้ขึ้นโดนเอ็มบัปเป้แย่งบอลได้ ลูกนี้ออกไหมอืมไม่ทันนะ ไปดูตั้งเตะของทางฝั่งบาซ่าฮะ ครึ่งแรกเหลืออีกสามสิบวินาทีนะครึ่งแรก เนโตครับมาด้านล่างสุดที่กินส์มัน งัดมาครับเอาครับนี่มาหนักได้เอ็มบัปเป้ฮะ คืนมาทางด้านของนาบาสครับเอ็มบัปเป้เล่นกับดิมาเรีย
Un gol de consuelo para la hinchada.
สวยดีมาเรียซ้ายเน้นๆเรียบร้อยครับยิงเบาๆก็เข้าได้ตรงนี้ครับสองประตูต่อศูนย์
¡Qué definición!
โดนช่วงท้ายเกมของครึ่งแรกครับสำหรับบาร์ซ่าครับเนี่ย ยิงค่อยๆฮะลูกนี้ไม่ต้องยิงแรงนะเรียบร้อยครับสองศูนย์นะดีมาเรีย
Tocan el balón y comienza.
เพื่อนร่วมชาติของ messi นะฮะ เอาตรงนี้ครับเหลืออีกสิบวินาทีครับของทางฝั่ง
Faltan diez segundos para el descanso.
ครึ่งแรกนะฮะ กิสมันยิงนี้เบาไปหน่อยฮะ
Arquero. cinco, cuatro, tres.
แล้วก็ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกนะฮะ
El telón de este primer tiempo.
ปารีสครับนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรกเดี๋ยวมาดูสถิติภาพรวมในครึ่งแรกกันนะฮะว่าเป็นอย่างไรนะฮะ นี่ครับของบอลครับบาร์ซ่าสี่สิบแปดครับปารีสห้าสิบสองนะมีโอกาสยิง บาร์ซ่ายิงสามครั้งปารีสยิงเจ็ดครั้งเลยนะเขากรอบห้าครั้งบาร์ซ่าเขากรอบหนึ่งครั้งนะถือว่า ในครึ่งแรกครับปารีสเหนือกว่าเยอะฮะมาดูครึ่งหลังกันต่อเลยครับผมตามมาเลยนะครับ ไป let's go ครับครึ่งหลังเริ่มเกมฮะ
Arrancamos nuevamente.
บาร์ซ่าต้องเอานะครึ่งหลัง เพื่อครับรับชมและถูกใจชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะเอาครับนี้ยังไงนี่มาโอ้ยไม่เข้านะฮะ messi อยากให้ผมทำคู่ไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะฮะ
El arquero hace que parezca fácil.
กิสมันยิงลูกนี้ไม่มีอะไรครับบอลเข้าซองนาบาสนาบาสเร็วมาครับบอลอยู่ที่ดิมาเรีย ดิมาเรียครับไม่ให้บอลตกพื้นเลยนะก็ยิงลูกนี้เอาซับที่บอลเข้าทางไหมโอ้โหแต่ว่าเนโตครับคว้าบอลไว้ได้นะฮะ เริ่มเกมขึ้นหลังมานี่บาซ่ารูปเกมยังไม่ดีขึ้นนะฮะ เอา messi
Gol que achica un poco la diferencia.
messi ตอกไข่ทีหมุนหนึ่งครั้งแต่ว่ายังไม่ผ่านแดกเลอร์นะฮะ messi ครับโดนหนึ่งอีกหนึ่งฮะย้อนขึ้นมาที่คูตินโญ่ คูตินโญ่ให้ที่ messi messi จ่ายติดฮะเอ็มบัปเป้ยังได้ครับนาบาสโยนยาวอ้าวจังหวะสวนกลับของปารีสดีมาเรียโอ้โหจังหวะยิงไม่ได้นี้ต้องวนคืนมาก่อนนะ ดิมาเรียยกมาอ้าวครับลูกนี้แดกเลอร์กระโดกแล้วกดที่ขวาโอ้โหขาดเน้นๆครับลูกนี้ ยังฮะยังสองศูนย์อยู่นะฮะ ครึ่งหลังก็ผ่านมาหนึ่งนาทีแล้วนะฮะ ดิเบเล่นี้โอ้โห ไม่ผ่านเอาลูกนี้ messi ยิงที่ขวาโอ้โหบอลชนซ้ำอีกทีไม่ได้ครับแน่ ไม่ใช่วันของบาร์ซ่านะวันนี้ เอาดิมาเรียครับ นี่เป็นฟุตซอลสนามหญ้าเทียมนะห้าต่อห้านะ
Parece que van
ดิมาเรียกระชากหนีตรงนี้ตอกไข่หนึ่งทีกดที่ซ้ายโอ้ย ได้คอนนะ
Contribuye con su formidable atajada.
ยิง เนโตครับ ให้มาที่คูตินโญ่เดมเบเล่ครับ คูตินโญ่แทงมาครับที่ด้านของ messi messi ให้มาที่กินส์มัน messi โอ้โหลูกนี้คลาสสิกเหลือเกินโอ้สองประตูต่อหนึ่งครับแม่ ทีเด็ดดีเนล messi ฮะโอ้โหสุดยอดตรงนี้ นี่ฮะงัดกระดกโอ้โหกองหลังของปารีสหลังหักเลยนะแม่ เอาครับตอนนี้บาร์ซ่าไล่ตีตื้นมาเป็นหนึ่งต่อสองฮะ กับเวลาที่เหลืออยู่อีกประมาณหนึ่งนาทีกับอีกห้าวินาทีนะ โอ้โห
Un tanto para
เดือดจัดจัดนะคู่นี้
diferencia.
neymar โอ้โหหลบมาสวย neymar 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 โอ้โหเนโต เอา messi ครับขอบ้างฮะจังหวะนี้ ดิเบเล่วิ่งทำทางครับแต่เลือกที่กินส์มัน ด้านล่างสุดมีคูตินโญ่นะฮะมาด้านบนที่เดมเบเล่เดมเบเล่โอ้โหตรงนี้ทำอะไรฮะแม่เสียบอลง่ายเกินนะแดกเลอร์ ด้านล่างสุดมีเปเป้ครับแต่เลือกมาที่ neymar เอาครึ่งหลังครับอีกประมาณสามสิบวินาทีนะฮะ บาร์ซ่าจะตีเสมอได้หรือไม่เนี่ยว่าปารีสจะรักษาสกอร์ได้หรือเปล่าฮะอีกยี่สิบกว่าวินาทีรู้เรื่องฮะ นี่มาครับมาด้านล่างสุดฮะแดกเลอร์ แดกเลอร์กระดกแล้วกดด้วยซ้ายโอ้โหยิงไกลนะฮะลูกนี้
El equipo.
ปารีสยังบุกอย่างต่อเนื่องฮะ ดิมาเรีย neymar วนไปมาซ้ายแต่ว่าฉลับทางด้านของกินส์มันครับได้ลูกเตะมุมนะฮะ เอาครับดิมาเรีย คืนหลังสุดนะฮะนาบาส แล้วก็สามสองหนึ่งเรียบร้อยครับ ปารีสครับผมชนะบาร์ซ่าไปสองประตูต่อหนึ่งนะ แล้วก็จบลงแล้วสำหรับคู่นี้ผมเพื่อนอยากให้ผมคู่ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้ครับวันนี้ผมปนเวขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า